สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ให้ชื่อว่าบอกอย่าง ทำอย่าง บอกเปลี่ยนใหม่ จะไม่ให้ไทยเหมือนเก่า แต่ยังทำสิ่งเน่าๆ ให้เราเห็น แถมทำเยอะกว่าใครเขาเน่าเช้าเย็น ชิ้นของเหม็นทำเป็นใบ้ไม่นำพา บอกปฏิรูปกษัตริย์ไทยใช่ปฏิวัติ ชื่อสาธารณรัฐ อยากจัดหา กอไม้ไผ่ที่รากเน่าเหลาไปมา กลับกลายเป็นบ้องกัญชาไม่น่าดี บอกแก้ไขไม่ใช่จะยกเลิก การขอเพิกเราเห็นชัดถนัดถนี โทษขั้นต่ำจะขอทำเป็น0 ปี จะเรียกมีโทษระวางได้อย่างไร บอกไม่แยกดินแดนแยกแลนหรอก สุดท้ายบอกฟังเสียงสาวชาวบ้านไหม ว่าอยากอยู่มาลายูหรืออยู่ไทย ชวนผลักไส ไล่กอรมน บอกกูมีพ่อคนเดียวเที่ยวเปิดฟ้า แต่พ่อฟ้าพ่อปี้ทา ก็ว่าพ่อ เฝ้าบันทอนสถาบันมันด่าทอ แซะทุกรอขอหารหักศักดินา บอกต้องฟังประชาชนที่บ่นติ แต่ใครกล้ามาตำหนิ ริต่อว่า บอกทหารดิสเครดิต คิดบีทา แล้วกล่าวหาคนทั่วไป เป็น IO บอกอยากให้ไทยก้าวไกลไปข้างหน้า แต่ติดอยู่ปี 75 นักขาโจ พลบเก้าอี้เดือนตุลาหมั่นมาโชว์ ปันให้เด็กคิดโมโห อคดีตา บอกต่อต้านตั๋วช้างเข้าขวางกรีด ตั๋วปารีสกลับเหยียบเงียบเลยหนา พอคนแย้งการแทรกแซงจากเมกา โยงไปด่าแก๊งไชน่ามาเฟียเทา บอกทุกอย่างทำเพื่อชาติศาสนา แต่สรรหาอบายมุขมาปลุกเป่า หลอกผู้คนที่ใจพร้อมถูกมอมเมา ให้เลือกเขาเพื่อ enjoy การปล่อยฟรี บอกหนึ่งอย่างทำอีกอย่างเห็นบ้างไหม เด็กรุ่นใหม่ ที่ยินยอมเป็นด้อมสี เมื่อใดจะตื่นจากฝันกันเสียที แล้วช่วยชี้ว่าพรรคนี้ไม่ดีจริง